ค่ะท่านผู้ชม ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศนะคะ ตาหมูหว่านกล้าค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่ากล้าจะไม่พอนานะคะ เลยมาหว่านเพิ่ม กลางแดดตอนเที่ยงค่ะ เที่ยงแล้วค่ะ ตาหมูสู้สู้ ไม่สู้ก็ตาย สู้ก็ตาย <laughs> สู้กับแดดค่ะ สู้กับแดด โอ้โห ตาหมูอยู่แดดจ้า แต่ว่ายายอยู่ในร่มนะคะ ยายถ่าย <laughs> สู้แดดไม่ไหวค่ะ ตอนนี้หน้าดำเหมือนถ่านเลย วิถีชาวนาก็แบบนี้แหละค่ะ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะคะ หลังนี่แบบว่าแตกเขิบเหมือนฝนไม่ตกใส่หลายปีอะค่ะ มันโดนแดด หน้านี่แบบชนิดว่าก้นหม้อนึ่งเรียกพี่ค่ะ ติดตามสถานการณ์นะคะ ตาหมู ตาหมู
ครับ
สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับ ร้อนแดดมากเลย
ถอยหลังก่อน โอ้โห แดดตอนเที่ยงนี่มันเผาไหม้จริงๆเลย นี่คือถนน ถนนดินแดง โอ้โห ร้อนมาก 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 สู้สู้สู้ ตราบใดที่มีลมหายใจต้องสู้ต่อไป ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ